สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับวันนี้ อิคิวกินอะไรนะครับ วันนี้ อิคิวพามาที่ร้านครัวเมืองเว้นะครับ ที่สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูว่า อิคิวกินอะไรบ้างมื้อนี้นะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นผมขอให้ทุกคนกดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ เริ่มต้นด้วยก๋วยจั๊บญวนครับก๋วยจั๊บญวนก็เป็นเมนูที่น้ำแกงอะเนาะแล้วก็เส้นแบบว่าหนึบๆแบบว่าผมสั่งมาเป็นหนูหมูยอแล้วก็กระดูกหมูนะครับอร่อยมากๆซดน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยรสชาติกำลังดีนะครับไอขึ้นเลยร้อนอร่อยนะครับ แหนมเนืองครับมากินอาหารเวียดนามไม่สั่งแหนมเนืองก็ไม่ได้นะครับร้านนี้ดีตรงที่ว่าพวกผักหรือว่าเครื่องเคียงกระเทียมต่างๆอะไรเงี้ยเราสามารถขอเติมได้เลยโดยที่เขาไม่คิดเพิ่มนะครับก็คือเราสามารถ สั่งตัวแหนมเนืองมาแล้วก็สั่งแผ่นแป้งผักอะไรเงี้ยผักก็เป็นไฮโดรโปนิกด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆเลยนะครับ อืม ตอนนี้มาพากเสียงเองยังรู้สึกอยากกินอีกเลยนะครับ ปีกไก่ยกครกครับก็กรอบๆครับหนังกรอบชิ้นเล็กๆแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆคืออร่อยมากๆนะครับตัวไก่เนี่ยผมเป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วแล้วก็กินแบบเหลือเหลือแค่กระดูกแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็อร่อยมากๆสลัดเนื้อน้ำสลัดอร่อยมากตัวเนื้อก็ไม่ได้แข็งหรือเหนียวนะครับเนื้อย่างติดมันนุ่มมากแล้วก็ติดมันเนี่ยมันหอมมากเวลากินกับน้ำจิ้มแจ่วหรืออะไรเงี้ยอร่อยมากพิซซ่าเวียดนามไม่กินก็ไม่ได้นะครับพิซซ่าเวียดนามนี่คำใหญ่ๆไส้ทะลักเลยนะครับโดยเฉพาะตัวซอสของมันนะครับที่ปกติแล้วก็จะเป็นซอสเหมือนเป็นซอสแครอทมั้งที่เอามาราดแล้วก็กินกับพิซซ่าเวียดนามอันนี้เรียกว่าครบสูตรมากๆนะครับอร่อยมากๆกินคำใหญ่ๆนี่สุดฟิน ก็กินไปเรื่อยๆครับแล้วก็อาหารก็ยังมีอีกที่ที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นพวกของทอดต่างๆเพราะว่าผมชอบอยู่แล้ว ปากเป็ดทอดเนี่ยโอ้โหกินกับซอสพริกศรีราชาอร่อยมาก ไก่ย่างเขาสวนกวางครับที่นี่ก็ไก่ย่างเนี่ยไก่ย่างผมสั่งมาแค่ครึ่งตัวนะแต่ว่าไก่ย่างเนี่ยเขาเอ่อปิ้งไม่ไหม้เกินไปกินกับน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากลาบเป็ดครับก็เป็นเมนูที่มาร้านส้มตำทุกร้านก็สั่งนะครับร้านนี้ลาบเป็ดก็อร่อยนะครับใช้ได้เลย สรุปค่าเสียหายครับแหนมเนืองหนึ่งร้อยหกสิบบาทก๋วยจั๊บญวนหนึ่งร้อยบาทสลัดเนื้อหนึ่งร้อยหกสิบบาทไก่ย่างเขาสวนกวางครึ่งตัวเก้าสิบห้าบาท ตำถั่วปูหกสิบบาทพิซซ่าเวียดนามหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เนื้อย่างติดมันเก้าสิบบาทลาบเป็ดเก้าสิบห้าบาทปากเป็ดทอดแปดสิบบาทถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วถ้าเกิดอยากให้ผมไปกินร้านไหนคอมเมนต์มาด้านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ